สวัสดีค่ะทุกคน ในตอนนี้นะคะ ต้องบอกว่าถ้าคุณกำลังรู้สึกรอคอยใคร เหมือน ความฝันของการรอคอยนั้นที่เกิดอยู่ภายใน สิ่งที่เป็น ความรัก สิ่งที่เป็นการรอคอยที่มีคุณค่า เหมือนรอคอยมานานแสนนานนะคะ คุณเข้ามารับชมคลิปนี้ได้ถูกคลิปแล้ว เพราะว่าสัญญาณนี้เป็นสัญญาณของการรอคอย ของการ ได้ ใช้เวลาในการทบทวน ที่มันกำลังจะเกิด การเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ครั้งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้น กับทุกๆคน มาดูว่า คุณรอคอย คนที่คุณรอคอย ไม่ว่าทุกคนจะเข้ามา และมีใครที่รอคอยอยู่ เขาคนนั้น ที่ทุกคนรอคอย เขากำลังรู้สึก และคิดยังไง ความรู้สึกของเขา Death and Three of Cups Nine of Wands ทุกคน เขาอยากมีช่วงเวลา มีความสุข ระหว่างคุณและเขา สิ่งที่เห็นคือการแก้ไข Rebirth ในความสัมพันธ์ การแก้ไขในความสัมพันธ์ การเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์ อีกครั้งให้เป็นความสุข เพราะสิ่งที่ผ่านมาเหมือนกับเขากำลังคิดทบทวนอะไรบางอย่างที่ย้อนไป กับในอดีต กับสิ่งที่คุณและเขาเคยเจอ เหมือนคนคนนี้เขา มีอะไรบางอย่างที่เป็นพลังงานของตัวเองที่ ต้องการที่จะปกป้องคนรัก ต้องการที่จะทำให้ความสัมพันธ์ เติบโตและมีความสุข มีความอุดมสมบูรณ์ของความรัก เป็นความรักที่แท้จริง สิ่งที่เห็นคือมันเป็นบางอย่างที่รอคอยมาเนิ่นนานแสนนาน รอคอยแบบที่เหมือนกับมันอาจจะหมดความหวัง มันอาจจะหมดความเชื่อ แต่มันมีความหวังลึกๆที่ซ่อนเร้นอยู่ ความสุขค่ะ นั่นคือความสุข การพบเจอ การเฉลิมฉลองกัน การมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ทุกคน Ace of Pentacles คุณกำลังได้เจอกับใครบางคนที่เขาต้องการทำให้ความสัมพันธ์เป็นความสัมพันธ์ที่โชคดีที่สุด คุณกำลังได้เจอใครบางคนที่เข้ามาแต่งงานกับคุณ ดูแลคุณ support คุณ เป็นความรักที่ ไม่เหมือนในอดีตที่ผ่านมา เพราะเขาและคุณไม่ใช่ในอดีตที่ผ่านมาเลย หัวใจที่คุณรอคอย หัวใจที่คุณปรารถนา คุณกำลังได้เจอความรักที่งดงามมาก มันหายากมาก เกินเอื้อมมาก แต่มันคุ้มค่ากับการรอคอยมากๆ เพราะคำนี้ มันสื่อเรื่องราวของคุณค่าของความรักที่เป็นรักแท้จริงๆ นี่คือ true love ของคุณ เป็นรักแท้ที่หายากและรักแท้ที่กำลังทำให้คุณได้ อยู่ในช่วงเวลาของความสุขการเฉลิมฉลองของชีวิตมากๆ Strength เขารักคุณ เขาผูกพันกับคุณ และเขากำลังตื่นเต้นมากๆ ที่เขาจะได้เจอกันกับคุณ Five of Wands คุณจะได้แบบว่า มีช่วงเวลาของ การได้ ทำให้ความเหมือนมันไม่ได้มีความราบรื่นในความสัมพันธ์ซะทีเดียว แต่มันก็มีอะไรที่แบบว่าเป็นความแบบขัดแย้งบ้างนะคะ อารมณ์อะไรบางอย่างที่แบบว่าพ่อแง่แม่งอนอะไรแบบนี้ ใครบางคนกำลังสู้และกำลังอดทนมากๆที่จะได้เจอกับคุณ ใครบางคนตื่นเต้นมากๆที่กำลังที่ได้พบเจอคุณ ได้มีช่วงเวลาแห่งความสุขกับคุณ ได้เจอรักแท้กับคุณ ต้องบอกว่าเป็นพลังงานที่สวยงามมากๆ เพราะฉะนั้นเหมือนกับ ความสัมพันธ์ของคุณกำลังถูก Rebirth The Devil อีกครั้ง ไม่ว่าทุกคนกำลังผ่านอะไรมาก็ตามในความรักความสัมพันธ์ มันจบไปแล้ว สิ่งที่คุณกำลังเจอคือความรักคุณค่าของความรักครั้งใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น ใครบางคนคิดถึงคุณ ผูกพันกับคุณ แล้วก็รักคุณมาก ต้องการที่จะ spark ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ การ spark การพบเจอความรักครั้งนี้ Universe ส่งมาให้คุณ คุณได้รับพรจากความรัก คุณได้รับความมหัศจรรย์ของความรักที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณกำลังได้รับความอัศจรรย์ใจของความรักที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณกำลังได้เจอคู่ที่ร่ำรวย เปี่ยมไปด้วยความรักความสุขความอุดมสมบูรณ์ คุณกำลังได้เจอใครที่เป็นสุภาพบุรุษที่เขาจะต้องปกป้องคุณ ดูแลคุณ ทนุถนอมคุณ ให้เกียรติคุณ รักคุณ และเติบโตไปด้วยกันกับคุณ คุณจะได้เจอใครบางคนที่เขาทำให้คุณเห็นคุณค่าของความรักความสัมพันธ์ คุณจะได้เรียนรู้ คุณจะมีบทเรียนของความรักครั้งใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น นี่คือช่วงเวลาแห่งโชคดีความน่าทึ่งของความรักมากๆที่กำลังจะเกิดขึ้น ต้องบอกว่า คุณจะได้สิ่งที่คุณแบบไม่เคยได้เลย คุณจะได้คู่ควรกับสิ่งที่พิเศษที่สุดในชีวิต พิเศษที่สุดและดีที่สุดและปังที่สุดนะต้องบอกแบบนั้นเลย เพราะว่าสัญญาณที่เห็นนี้คือสัญญาณของความสำเร็จครั้งใหญ่ของความรักความผูกพัน ความล้ำค่าของความรักที่หายากมากๆ แต่คุณกำลังได้เจอกับใครที่คุ้มค่ากับการรอคอยที่สุด คุณกำลังได้เจอใครที่เขารักคุณ เขาเคารพคุณ และเขาให้เกียรติคุณ ได้พาคุณก้าวเข้าสู่ช่วงเวลาชีวิตที่ นิรันดร์รุ่งเรือง และเติบโตไปด้วยกันมากๆ อย่างที่บอกว่า The Wheel of Fortune เกิดขึ้น คุณจะไม่คาดคิดเลยว่าคุณจะได้เจอเขาคนนี้ คุณจะไม่คาดคิดเลยว่าคุณจะได้เดินบนหนทางเส้นทางความรักที่ เขาจะดูคุณ เขากำลังมองคุณเติบโต เขากำลังให้กำลังใจคุณ เขาจะ support คุณ เขาจะ ให้คุณทุกอย่างที่คุณต้องการ โดยที่คุณไม่ต้องเรียกร้องหรือว่าร้องขอสิ่งใดเลย เพราะคุณคือคนที่เขาต้องการใช้ชีวิตด้วย เพราะคุณรู้ว่าคุณต้องการอะไร คุณคู่ควรที่ได้รับความรัก Queen of Swords คุณรู้อยู่แล้วว่าใครคือคนรักของคุณ คุณรู้อยู่แล้วว่าใครคือคนที่ใช่ของคุณ คุณรู้อยู่แล้วว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ นี่คือสัญญาณของความรักที่งดงามมากๆที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณกำลังได้เจอใครบางคนที่เขาพร้อมที่จะให้ความรักกับคุณ แต่เขามีความกังวล เพราะเขาเป็นห่วงคุณ เขาเป็นห่วงคุณมาก คนคนนี้นะคะ คนที่คุณกำลังได้เจอ เขาเป็นคนที่มาด้วยความเชื่อความฝันและก็แรงบันดาลใจค่ะ เพราะว่าเขาเป็น Nine of Cups เขามีความกังวล เขามีความคิดมาก และเชื่อว่าคุณรับรู้สัญชาตญาณพลังงานบางอย่าง เซนส์ของตัวคุณเองได้ดีมากๆ ว่าคุณกำลังจะเจอใครที่เขาพร้อมทุ่มเท พร้อมรักคุณมากๆเลยนะคะ นี่คือไพ่ที่สวยงามมากๆ มันอาจจะเป็นช่วงเวลาของการรอคอยที่รู้สึกว่า มัน อาจจะยาก นาน แต่ว่ามันเกิดขึ้นจริง มันกำลังจะเกิดขึ้นจริงในชีวิตของทุกๆคนนะคะ สัญญาในคลิปนี้ เขาคนนี้รู้สึกถึงความผูกพันกับคุณมาเนิ่นนานแสนนาน ความรู้สึกของเขาต้องการทำให้ความสัมพันธ์เป็นรักแท้จริงๆ แต่งงานสร้างครอบครัวนะคะ มีครอบครัว มีความสุข มีความอุดมสมบูรณ์ด้วยกัน มาดูว่าเขาคนนี้ คือใคร คนที่จะเข้ามาในชีวิตของทุกๆคน เขาคนนี้คือใคร ทุกคน Ace of Wands เกิดขึ้นอีกครั้ง เขาคนนี้คือใครคะ คนคนนี้คือพลังงานใหม่ คือความรักครั้งใหม่ คือคนที่แบบว่าเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ต่ออะไรง่าย เขามีพลัง ทุกคน The Lovers เกิดขึ้นแล้วก็ Six of Cups เขามีพลัง เขามี passion มากๆ และคนคนนี้เป็นคนที่คุณคุ้นเคยและรู้จักอยู่แล้วกำลังหวนกลับมา ใครบางคนจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ คนคนนี้เป็นคนรัก The Lovers เป็นความรักของคุณ เป็นรักแท้ของคุณ เป็นความผูกพันกับคุณที่เคยเจอมาแล้วก่อนอันนี้ที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นคนคนนี้จะเข้ามาทำให้ความรักความผูกพันของคุณมีความโรแมนติก แล้วก็มีความสุขที่สุด New Beginnings เกิดขึ้นค่ะ The Fool เกิดขึ้น เหมือนคุณจะได้เจอใครที่คุณปรารถนาไม่ว่าจะเป็นสเปคไลฟ์สไตล์นะคะ การเดินทาง The Fool ได้เจอคนที่โสด และเป็นคนที่friendly อบอุ่น และมีเสน่ห์มากๆ เป็นคนที่ชอบความท้าทายมากๆเลย คุณได้เจอกับใครที่เป็นคนรักรักแท้จริงๆ และคนคนนี้จะเข้ามาทำให้คุณมีความสุขที่สุดพิเศษที่สุดในชีวิตค่ะ คุณกำลังได้เจอความรักที่ทำให้คุณรู้สึกว่า เดินทาง อิสรภาพ แล้วก็perfect มากๆในชีวิตต้องบอกแบบนี้นะคะ Six of Cups เกิดขึ้นใครบางคนที่คุณอบอุ่น มีความสุขกำลังจะกลับมา เป็นพลังงานไพ่ที่สวยงามมากๆจริงๆ สวยงามมากๆเลย และอยากจะบอกทุกคนว่า ความรักครั้งใหญ่และก็การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในความรักกำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนแล้ว อีกไม่นานเกินรอ The Star เชื่อว่าคนคนนี้กำลังทำให้ความรักครั้งนี้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของชีวิตอย่างที่ไม่เคยเจอมาก่อน คุณจะถูกเยียวยาความรักความอุดมสมบูรณ์กับเขาคนนี้ได้อย่างเต็มรูปแบบมากๆเลย และเชื่อว่าคนคนนี้กำลังทำให้คุณได้ไปจนถึงการแต่งงานสร้างครอบครัวนี่คือการแต่งงาน คุณจะได้แต่งงานกับคนคนนี้ คุณจะได้แต่งงานกับใครบางคนที่แบบโอ้โหเปลี่ยนไปด้วยความรัก แล้วก็ความร่ำรวยความเจริญรุ่งเรืองของชีวิตมากๆ สวยงามมากๆที่สุดเลยนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมขอทุกคนประสบความสำเร็จในความรักวันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ